เรามาดูกันสิว่า
<laughs> เกินไปเกินไป
มันจะตายหรือเปล่า
กี่วันนะเนี่ย
ส่งมาตั้งแต่วันอังคาร
อังคารวันนี้วันศุกร์เนาะ
ใช่
อังคารพุธพฤหัสศุกร์
คือถ้าไม่โทรไปตามไปรษณีย์ก็ยังไม่มาถึงนะจ๊ะ
ยังไม่มาส่งนี่คือบริการส่งด่วนจากไปรษณีย์ไทยครับประทับใจสุดๆ
ไม่เป็นไรมาถึงแล้ว เรามาดูกันสิว่า
ดูโอ้โหแพ็คแบบ professional มากสวนชากังราวนะครับ โห
ยังอยู่ยังอยู่
นะฮะ แพ็คแบบว่า เลอค่ามาก
เลอค่ามากจ้ะ
อันนี้ฟาโรแมส
ใช่ไหม
ฮะนี่ครับ
นี่ฟาโรห์เสด็จ
สั่ง ของจากสวนชากังราวนี่มั่นใจได้เลยนะครับดูการแพ็คซะก่อนนะฮะ ดู4 วันอยู่ในกล่องยังไม่เป็นไรเลย
ก็ยังโอเค
จริงๆน่าจะเป็นความผิดพลาดของทางไปรษณีย์ด้วยเพราะว่า ส่งมาพร้อมกันถึงส่งมาให้ที่ชะอำวันเดียวแต่ว่าส่งมาชุมพร4 วัน นะครับ แพ็คมาแบบแน่นหนามาก นี่สั่งโน้ตบุ๊กจาก Lazada นี่ยังแพ็คไม่แน่นหนาเท่าบอนจากชากังราวเลยนะครับ
โมฮิโต้
อันนี้โมฮิโต้เนาะ
ใช่
โอ้ยังสดอยู่เลยอะดูไม่รู้กี่ชั้นต่อกี่ชั้น กันกระแทกแบบโอ้โห professional มาก สุดยอดเนาะ
ของวันนี้
อุ้ยต้นอะไร นี่นะครับ จะมาแกะบอน มูลค่าเป็นหมื่นนะครับตัวนี้ สดมากเลยเพราะว่าติดดินมา ปลูกนี่ก็คือเจริญต่อได้เลย
เดี๋ยวไปลงน้ำ
นี่ฟาโรแมสนะครับ